เสี่ยวเฉิน ผมของเธอสวยจัง เหมือนกับเกล็ดหิมะในฤดูหนาวเลยนะ เซินจินหนามพูดกับฉัน แต่ฉันไม่มีอารมณ์จะตอบกับเธอเลยสักนิด สิ่งที่ฉันใส่ใจและเป็นกังวลมากกว่านั้นก็คือ ทำไมบนตัวของไปเสียถึงได้มีกลิ่นอายที่ไม่ใช่มนุษย์กัน เธอเป็นผู้หลอมรวมยีนหรือเปล่านะ หรือว่าเธออาจจะเป็นทายาทลูกหลานของผู้หลอมรวมยีนกัน ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาไปเสียเธอแทบไม่ได้พูดอะไรกับใครเลย พอพักการเรียนเธอก็ฟุบลงบนโต๊ะทันที ไม่ขยับไปไหน แทบจะไม่ลุกเข้าห้องน้ำด้วยซ้ำ ในตอนแรกๆทุกคนต่างก็สงสัยและอยากรู้เกี่ยวกับตัวเธอ แต่พอวันเวลาผ่านไปนานเข้า ทุกคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอเหมือนเดิมอีกแล้ว ภายในห้องเรียนได้กลับคืนสู่ความเงียบสงบเหมือนกับเมื่อก่อนอีกครั้ง จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปกว่า1 เดือน ความเงียบสงบนั่นก็ถูกทำลายลง ในช่วงเวลานี้ไปเซียเธอได้เริ่มหลั่งของเหลวสีขาวบางอย่างออกมาจากตัว ไม่รู้แน่ชัดว่าของเหลวนั้นมันคือสารอะไร แต่ว่ากลิ่นของมันนั้นเป็นอะไรที่เหม็นมาก น้ำที่ออกมาจากร่างกายของเธอมันคืออะไรกันนะแวะ เหม็นมาก เหม็นสุดๆไปเลย ของเหลวนั่นมันแปลกๆจริงๆนั่นแหละ ฉันเองก็ไม่มั่นใจว่าอะไร แต่ที่ชัดๆก็คือเหม็นเหม็นสุดๆ <laughs> เอาเถอะเอาเถอะฉันนั้นเป็นคนดีมีน้ำใจ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอล้างตัวให้สักหน่อยก็แล้วกันนะ จะได้สะอาดกว่าเดิม อึก อึก <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะสะอาดขึ้นไหม <laughs> ฉันว่าน่าจะสะอาดขึ้นแล้วนะ <laughs> น่าจะสะอาดจริงๆนั่นแหละ <laughs> นี่มันอะไรกันแน่ ฉันคิดมาตลอดว่าไปเสียเป็นคนที่อันตราย เป็นคนที่ต้องระวังตัวไว้ แล้วนี่ทำไมเธอถึงได้ร้องไห้ แถมเธอยังไม่คิดตอบโต้อะไรพวกเขาอีก เสี่ยวเฉิน ไปเสียน่าสงสารจังเลย พวกเราไปช่วยเธอกันดีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงแม้ว่าฉันจะยังไม่เข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังของเธอว่าเป็นยังไงกันแน่ แต่เธอดูเหมือนยังไม่ได้อันตรายอย่างที่ฉันคิดไว้ อย่างน้อยตอนนี้ เธอก็เป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ถูกคนอื่นกลั่นแกล้งเท่านั้นเอง นี่ กวนซุน เอ๊ะ ไปเช็ดน้ำบนโต๊ะของไปเสียให้สะอาดเดี๋ยวนี้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะไปเช็ดให้มันสะอาดเดี๋ยวนี้แหละ หลินจือเฉิน ไอ้เจ้าหมอนี่มันเก่งทั้งเรื่องเรียนหนังสือและเรื่องชกต่อย ทั่วทั้งโรงเรียนไม่มีใครไม่รู้จักมัน แม้แต่รุ่นพี่ป.6 ก็ยังไม่กล้าไปยุ่งกับมันเลย รีบทำตามที่มันบอกจะดีกว่า อย่าไปขัดมันดีกว่า รีบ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  ทุกคนที่เคยรังแกไปเสียมาตลอด เร็วเข้า รีบมานี่ รีบมาขอโทษเธอซะ เข้าใจแล้ว พวกเราผิดไปแล้วไปเสีย ขอโทษเนาะ อยากโทษให้ฉันเนาะ ฉันจะไม่ทำอะไรเธออีกแล้ว ฉันจะไม่รังแกเธออีก ฉันด้วย ฉันเองก็ขอโทษเหมือนกัน หลินจือเฉิน เซินชิงหาน ขอบคุณนะ ขอบคุณมากจริงๆ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ พวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน เมื่อเพื่อนร่วมชั้นลำบาก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ต้องช่วยเหลือกันนี่นะ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเซินชิงหานก็เริ่มเข้าหาไปเสียก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ดึงฉันเข้าไปร่วมด้วย แล้วก็ได้เป็นเพื่อนกันกับเธอ พอมีของกินอร่อยๆ เธอก็รีบแบ่งของกินให้กับไปเสียก่อนเสมอ นี่พวกเธอ คือว่า ทั้งที่ตัวฉันเหม็นถึงขนาดนี้ พวกเธอทั้งสองคนไม่รังเกียจฉันงั้นเหรอ ฉันขอโทษที่พูดแบบนี้นะ ฉันไม่ได้ไม่เชื่อใจพวกเธอ แต่ว่าตั้งแต่เด็กจนโตนะ ฉันก็ถูกคนรอบข้างรังเกียจและก็ผลักไสมาโดยตลอด การที่ฉันได้มีเพื่อน มีใครสักคนอยู่เคียงข้างเป็นครั้งแรกแบบนี้ ความสุขแบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้มันเหมือนกับไม่ใช่เรื่องจริง ราวกับว่าฉันกำลังฝันไป ไม่ นี่ไม่ใช่ความฝันหรอกนะ ฉันรู้มันเป็นยังไง ฉันน่ะไม่มีวันรังเกียจเธอเด็ดขาด ตราบใดที่เธอยินดีแล้วก็ พวกเราทั้งหมดจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณพวกเธอมากๆอ๋อ จริงสิ หันหัน เสี่ยวเฉิน พวกเธอทั้งสองคนคอยเอาของอร่อยมาให้ฉัน และยังเป็นเพื่อนกับฉันอีก ดังนั้นฉันเองก็อยากจะมอบของอะไรบางอย่างให้กับพวกเธอบ้างเหมือนกัน แก้วสัตว์คู่นี้เป็นของขวัญวันเกิดที่แม่ของฉันให้ฉันเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ฉันอยากจะมอบมันให้กับพวกเธอ หวังว่าพวกเธอจะไม่รังเกียจมันนะ แล้วก็ ฉันหวังว่าพวกเราจะเป็นเพื่อนกันที่ดีตลอดไป เรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว พวกเราน่ะจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีกันตลอดไป ตลอดกาล ในตอนที่เสินชิงหานคิดว่ามิตรภาพในครั้งนี้จะคงอยู่ตลอดไป เรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น อะไรนะ นายบอกว่าไปเซียย้ายโรงเรียนแล้วงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันเห็นกับตาว่าเธอไปทำเรื่องลาออกจากโรงเรียน ขอโทษที่รบกวนนะครับ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ส่วนเรื่องเอกสารของไปเซียตอนนี้ผมจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้ว ข้อมูลทั้งหมดของเธอจะถูกปิดเป็นความลับอย่างสมบูรณ์ครับ ตัวตนของไปเซียไม่ธรรมดาอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พวกเราก็ไม่เคยพบเจอกับไปเซียอีกเลย บางทีเธออาจจะเป็นเพียงแค่คนที่เดินผ่านมาในชีวิตวัยเด็กของพวกเราเพียงเท่านั้น แต่เมื่อเทียบกับการจากไปของไปเซีย เหตุการณ์ที่ตามมาต่างหากที่ดึงดูดความสนใจของฉันได้จริงๆ แม่ครับ ผมกดประมาณนี้ โอเคไหมครับ โอเคมากเลยจ้า วันนี้แม่เขียนนิยายทั้งวัน โชคดีที่มีเสี่ยวเฉินมาช่วยนวดบ่าให้ ตอนนี้สบายขึ้นเยอะแล้ว ฉันได้เรียนรู้เทคนิคการนวดแบบมืออาชีพได้ ต้องขอบคุณพลังแห่งปัญญาสวรรค์ของฉัน ไม่นึกเลยว่ามันจะมีประโยชน์ถึงขนาดนี้ ต่อไปจะมีการประกาศข่าวดีครั้งใหญ่ค่ะ เด็กน้อยอัจฉริยะจากเมืองหลวง ได้สร้างความสำเร็จอันน่าทึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ด้วยวัยเพียง10 ขวบ เขาสามารถหลอมรวมยีนของสารศูนย์กลายพันธุ์ได้สำเร็จ และเขาสามารถยกก้อนหินที่หนักถึง 1,000 จินได้ด้วยมือเดียวแล้วค่ะ เป็นเขางั้นเหรอ นี่เขาเริ่มหลอมรวมยีนแล้วสินะ อัจฉริยะจากเมืองหลวงคนนั้นอีกแล้วสินะเนี่ย เขาออกทีวีตลอดเลย พวกเขาพยายามจะปั้นให้เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ขายของหรือไงกัน แต่ก็นะ เขาเป็นคนที่มาจากตระกูลนักสู้โบราณในเมืองหลวงเลยนี่นา พวกเขาคงจะมีเทคโนโลยีหลอมรวมยีนที่ล้ำหน้าอยู่บ้างแล้ว แต่ถึงแบบนั้นก็เถอะ พวกเขาไม่ควรจะเอาลูกของตัวเองมาทำเป็นหนูทดลองแบบนี้หรอกนะ สำหรับตระกูลนักสู้แล้ว การสละผลประโยชน์ส่วนตัวเพื่อแลกกับผลประโยชน์ของตระกูลนั่นแหละคือหนทางที่แท้จริง นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขากลายเป็นตระกูลนักสู้ได้ตั้งแต่แรก จ้าจ้าจ้า คุณน่ะรู้ซะทุกเรื่องไปหมดนั่นแหละ อัจฉริยะจากเมืองหลวงคนนี้ ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งยกบาเบลได้เพียงแค่100 กิโลกรัมด้วยมือเดียวเท่านั้น แต่หลังจากหลอมรวมยีนเขาสามารถยกน้ำหนักได้ถึง500 กิโลกรัม นั่นก็คือการเพิ่มขึ้นถึง5 เท่า แต่ว่าฉันที่อายุเพียงแค่8 ขวบ สามารถยกน้ำหนัก300 กิโลกรัมได้ด้วยมือเดียว โดยที่ไม่ต้องหลอมรวมยีนใดๆทั้งสิ้น เมื่อมองแบบนี้แล้ว ศักยภาพร่างกายของฉันมันเหนือกว่าเขาซะอีก ในตอนแรกฉันยังคิดว่าฉันฉลาด มีแผนการที่ดีอยู่เต็มไปหมด ความมั่นใจในเรื่องอนาคต จนกระทั่งฉันได้เห็นข่าวต่อมา ถึงได้รู้ว่าความรู้สึกที่ถูกความหวาดกลัวเข้าครอบงำมันเป็นยังไง ต่อไปนี้จะเป็นข่าวด่วนพิเศษค่ะ ได้เกิดเหตุการณ์สัตว์อสูรกลายพันธุ์บุกเข้าโจมตีอย่างรุนแรงในประเทศเพื่อนบ้าน จากภาพวิดีโอที่ผู้เห็นเหตุการณ์ได้ถ่ายเอาไว้ คาดกันว่าเป็นการโจมตีที่มีความเกี่ยวข้องกับหนูกลายพันธุ์ยักษ์ อ้ายช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย